สวัสดีครับ ก็อยู่ที่ร้านมอสเบอร์เกอร์นะครับสุขสันต์วันเกิดครบรอบ ห้าสิบสอง ปี ขอบคุณที่ใช้บริการมอสเบอร์เกอร์ขอบคุณครับไม่งั้นไม่ได้มอสเบอร์เกอร์ผมก็คงไม่ได้กินเบอร์เกอร์อร่อยๆแบบนี้เหมือนกัน ผมคงไม่ได้กินเมนูอะไรอร่อยๆแบบนี้เหมือนกัน ก็ขอบคุณมอสเบอร์เกอร์ด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วยังมีหลายภาษาเลยเนาะมีทั้งเกาหลี มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้ง มาลายู แล้วก็ภาษาไทย แล้วก็อันนี้น่าจะจีนนะ เขียนโดยเดียวกันไปเลย คงจะรู้ว่าเป็นคำว่าอะไร อ่า แล้วก็ thank you ขอบคุณ ก็ภาษาอังกฤษ โอเค แล้วก็นี่ อ่า วันพีชนะครับผม อ่าโอเค ขอบคุณครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ถึง สิบหก มีนาคมนี้เท่านั้น ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็รีบมาจัดโดยด่วนครับผม มีสองลายให้เลือก นะครับ แล้วก็ไส้กรอก อันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนา จริงๆเขายังไม่หมดตอนนี้หรอกครับ น่ายังมีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าโปรโมชั่นถึงแค่ สามสิบเอ็ด มีนานี้เท่านั้นนะครับ ถ้าซื้อเดี่ยวชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทปกติหกสิบเก้า ประหยัด สิบสี่ บาท ถ้าซื้อสองไม้ปกติ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และ เก้าสิบเก้า ประหยัด สามสิบเก้า บาท โอเค ถ้าสนใจก็แวะเวียนมากันได้ครับที่มอสเบอร์เกอร์ทุกสาขาครับ รวมถึงอันนี้ด้วยนะ ใคร ผมแบบถือบัตรเครดิตมีกงมีบัตรอะไร โอเค ลองดูครับ